บอมรถบ้านวันนี้สวัสดีครับ นี่มาอยู่กับ Mitsubishi Mirage คันนี้ได้เกียร์ธรรมดาครับ ประหยัดน้ำมันเลย อีโคคาร์เครื่องพันสองสามสูบ สีสวยๆรอบคันปี สองพันสิบสอง นี่รถเดิมๆครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันนะครับ เปิดราคาเล้าๆครับ หลักหมื่นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นี่ครับพาชมรอบคัน สีสวยๆรอบคัน สีฟ้า เกียร์ธรรมดา ครับไม่มีตำหนิเลยครับคันนี้ สวยๆเลย นี่พอส่ง หกแปดนะครับค่ะ นี่มีปีกให้ด้วย อยู่ข้างหลัง ข้างหลังก็เปิดง่ายครับ เปิดตรงนี้ นี่ ช่องเก็บของก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ล้ออะไหล่นี่ล้ออะไหล่ใสๆเลยครับ มีครบนะครับล้ออะไหล่ เก็บของได้ แล้วก็ภายในข้างในเป็นเบาะ เบาะไม่ขาดครับ เบาะสีดำ สีดำไม่ขาด นี่ เดิมๆเลยนะครับ ภายใน กระจกไฟฟ้าครับ นี่เกียร์ธรรมดา นะครับ เกียร์ธรรมดา จะพาฟังเสียงสตาร์ทนะครับ
นี้นะคะจะเป็นวัดที่สวยงามนะคะท่ามกลางธรรมชาติค่ะ
เลขไมล์สองแสนสอง ลำโพง
จะตั้งอยู่ที่ตำบลดง
วิทยุใช้ได้ปกติครับ
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ
วิทยุใช้ได้ปกติ
ภายในวัดนะคะ
แอร์เย็นครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์หนาว เกียร์ไม่มีหลุด ไปดูห้องยนต์ครับ กระจกไฟฟ้า ขึ้นลงได้หมดครับ สี่บานเลย นี่สี่บานขึ้นลงได้หมดครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบ เดี๋ยวพาไปชมเครื่องยนต์ นี่ อันนี้ได้ airbag นี่มี เอ บี เอส airbag ข้างหน้า ฟังเครื่องยนต์นะครับ นี่มี เอ บี เอส เร่งเร่งหน่อย พอแล้ว น็อต ไม่ขยับนะครับน็อต น็อตเดิมๆ น็อตเดิมๆไม่ขยับ